สวัสดีครับทุกคนโอมจากช่องโอมเองนะครับ วันนี้โอมจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนดอกไม้กัน ผมจะนั่งไปด้วยรถเมล์นะครับ ปกติจะใช้รถไฟใช่ไหมวันนี้เราจะไปรถเมล์กัน อากาศกำลังร้อนเลยตอนนี้ ไปครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับทุกคน หลับได้เลยนะ ผมนั่งรถเลยอีกแล้วครับทุกคน หลับได้เลย เวลาเดินทางไกลเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนั่งหลับทุกทีเลย ผมเลยมาประมาณสามกิโลกว่า ทีนี้ผมจะต้องเดินกลับไป อากาศก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมก็เดินกลับไปใช้เวลาไม่นาน ถือว่า ไหนๆเราก็มาเที่ยวแล้วเนาะ มาเดินเล่นเดินอะไรไปเลยแล้วกัน
Okay.
<laughs> ไปเดินไปสิทีนี้ จริงๆก็ดีเหมือนกันนะทุกคน พอเดินเลยไปแล้วต้องเดินกลับไป เราได้เห็นข้างทางที่แบบเราไม่เคยมาเห็นนะ เพราะแถวที่ผมอยู่มันเป็นเมืองนะ นะเขามีปลูกข้าวปลูกอะไรกัน หอมกลิ่นดินกลิ่นหญ้ากลิ่นข้าวนะ โอ้ คิดถึงบ้านเลย ดีวันนี้อากาศไม่ร้อนด้วย สบายเพื่อน แล้วก็รถลาก็ไม่ค่อยมี อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเป็นวันหยุดที่ เปิดประสบการณ์ใหม่อีกแล้ว ที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้เหมือนคล้ายๆจะเป็นคาเฟ่นะ ไม่รู้แต่ว่าใน Google Map มันขึ้นว่าฟาร์มปศุสัตว์นะครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันแหละ แต่ว่า วันนี้เขาน่าจะปิด ก็เลยได้โอกาสถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆ เห็นไหมผมบอกแล้วว่า นั่งรถเลยมันก็มีข้อดีนะ นี่เดินเห็นป้ายแล้วทุกคนเรามาถูกทางละเห็นเขาเขียนไว้ไหมครับสวนดอกไม้ <laughs> เป็นไงภาษาผมเรื่องภาษา จริงๆอ่านไม่ออกหรอก แต่ว่า ไอ้ Google Translate เอา แหมจะไปอ่านออกได้ไงนั่งรถยังเลยเลยโถ่เอ้ยทำมาโชว์ ไป ตอนนี้เดินกันอีก ไม่ถึงโลแล้วแต่ที่ถึงโลก็คือน้ำหนักผมเนี่ยลงไป ถึงโลแล้วเนี่ยเดินมาเนี่ย นี่เห็นไหมขนาดเขาขับ เขาขับมาขนาดนี้เขายังหลงเลยผมเห็นนี่เขานั่งเปิดแผนที่อยู่ โถ่เอ้ยขนาดคนบ้านเขายังหลงเลย เราจะหลงก็คงไม่แปลก <laughs> และแล้วเราก็มาถึง สวนดอกลิลลี่ เย้ โอ้อากาศ เย็นสบาย เดี๋ยวผมจะค่อยๆพาเดินดูรอบๆบรรยากาศเป็นไงบ้างมีดอกอะไรบ้างนะแต่ส่วนใหญ่เป็นดอกลิลลี่นะครับ ที่ดอกนี้มันคือดอกอะไรอะทุกคน มันหอมมันมีกลิ่นหอมมากเลยดอกอื่นที่ผมเดินผ่านมาไม่ไม่มีกลิ่นนะครับแต่สวยแต่ว่า อันนี้สวยด้วยแล้วก็ หอมด้วยมีกลิ่นหอมมากเลยสดชื่นเลยทุกคน ใครรู้ว่าดอกอะไรฝากคอมเมนต์ ใต้คลิปให้หน่อยนะครับ แชร์กันมาแชร์กัน ที่นี่เนี่ยมีดอกไม้แล้วก็ส่วนกลางของของที่นี่นะครับมันมีร้านขายของอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าขายอะไรบ้าง อันนี้เริ่มคอแห้งแล้ว <laughs> หาอะไรกินกันก่อน เมื่อกี้ผมก็ไปซื้อน้ำมานะที่ร้านค้าส่วนกลางเนี่ยเขามีน้ำนี่ น้ำอะไรไม่รู้ผมยังไม่ได้แปลเลยนะ แต่ผมจะลองกินดูมันคล้ายๆกับ มันคล้ายๆกับลูกมะปรางอะไรทุกอย่างจะลองชิมดู กำลังกระหายเลย เฮ้ย ดี ดีเลย โอ้จะบอกน้ำอะไรดีอะ น้ำมะนาว ผมว่าเหมือนน้ำมะนาวแหละ แต่ข้างหน้ามันไม่ใช่นะ ข้างข้างหน้ามันเป็นลูกอะไรไม่รู้อะแต่ผมไม่ได้แปลด้วยว่ามัน ว่ามันคืออะไร โอ้สดชื่นเหมือนน้ำมะนาวเลยครับทุกคน มีแรงมีแรง แล้วเราจะไปต่ออีกฝั่งหนึ่ง หรือเป็นพวกแคคตัสต้นไม้เล็กๆเอาไว้ใส่ห้องประดับห้องก็มีนะเพื่อนทุกคน ก็คือเป็นร้านขายต้นไม้เลยครับ ที่นี่ก็ยังมีร้านคาเฟ่กาแฟนะครับให้ทุกคน ให้มานั่งชิลนั่งทานกาแฟกันหลังจากที่เดินกันมาเหนื่อยๆนะครับด้านหลังผมก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ สวนดอกไม้เลยนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนบรรยากาศ เดินชมดอกไม้สวนดอกไม้ในเขตไต้หวันนะที่โอมพามาวันนี้คนไหนที่พอจะรู้จักดอกไม้ชนิดไหนบ้างก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันนะครับมาพูดคุยกันแชร์กันนะครับฝากกดติดตามโอมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปละครับผม ไปละ ไม่รู้จะหลงอีกหรือเปล่าไม่รู้ขากลับ ขามายังหลง ขากลับไม่รู้จะหลงหรือเปล่า นี่ถ้าหลงรอบนี้ก็คือถึงบ้านมืดเลยล่ะ